สวัสดีค่ะ พี่ออมนะคะจากช่อง Mama Bear Studios ช่องหนังสำหรับคนรักหนังนะ แล้วก็มีช่องออมมี่ทีวีด้วยนะคะ ก็คลิปนี้เนี่ย พี่ออมได้รับ message มาค่อนข้างจะเยอะมาก จากหลายคนนะคะ บอกว่าพี่ออมครับJustice League trailer ออกมาแล้ว พี่ดู reaction หน่อย ดูทำรีวิวอะไรหน่อยนะคะ พี่ออมอยู่นอกบ้านเนี่ยก็รีบบึงขับรถมาเลยนะ หัวฟูเลยนะคะ ป้ายเป้ยก็ยังไม่ได้ออกเลยนะ ไปงาน YouTube มา ก็เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนี้พร้อมๆกันนะคะ หนังของแซ็ก สไนเดอร์ที่พี่ออมสนใจก็คือหนังเรื่องนี้เนี่ยเขาได้รับ feedback มาแล้วนะ จาก Batman v Superman เขาน่าจะมีการปรับอะไรให้มันแบบ ถูกใจคนดูบ้างนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ อันนี้พี่ออมยังไม่ได้ดู ทั้ง teaser แล้วก็ทั้ง trailer เลยนะคะ เห็นว่ามันมีปล่อย teaser ของแต่ละ character มาด้วยนะ ยังไม่ได้ดู เรามาดูแบบ teaser ทีเดียว ไม่ใช่ teaser trailer ทีเดียวเลยดีกว่า โอเค ไปไหนแล้วเนี่ย what โอเค อยู่นี่ อยู่นี่ เจอละ full screen นิดนึง มาแล้วนะคะ บรูซเวนขี่ม้าเหรอ
We have to be ready. You, me, the others. There's an attack coming. From far away.
Not coming, Bruce. It's already here.
Mother Box
The others. Where are they?
ว้าว
Arthur Curry.
แมนมากอะ
The Aquaman. It's on him.
Organic and biomechatronic body parts. He's a cyborg.
You should probably move. Barry Allen.
Whoever you're looking for, it's not me. You the Batman?
They said the Age of Heroes would never come again.
It has to.
อควาแมนโคตรเท่อะ <coughs> Iron Man ไม่ใช่
What are your superpowers again?
I'm rich.
I'm rich ฉันรวย
Black Shark.
Come together right now. Come together right now.
Shall we?
ภาพไซบอร์กแม่งหลอกที่สุดเลย
It's good to see you playing well with others again. Just like a bat. I dig it. Maybe temporary.
อือหือ จบแล้ว มีใช้เพลง Beatles ด้วยนะ คือไม่รู้เป็นอะไรนะคะ มันจะมีแบบ trailer ที่ใช้เพลงของใครคนหนึ่ง แล้วก็มีอีก trailer หนึ่งมักจะทำนะ พี่ออมนึกถึง trailer ของโลแกนนะคะ ที่ใช้เพลงของ Nine Inch Nails ที่ Johnny Cash ร้องอะ่ะ แล้วเพลง Hurt นะคะ แล้วก็มีใครเอามาทำอีกอะ Not Transformer Pirate นะคะ Pirate ก็เอาเพลง Johnny Cash มานะ แล้วอันนี้เหมือนกับพี่ออมเพิ่งดูตัวอย่างหนังของ Valerian สักอย่างหนึ่งนะคะ หนังของลุคเบซองอ่ะ เขาก็ใช้เพลง <laughs> Beatles อันนี้ก็ใช้เพลง Beatles เหมือนกัน นะ โดยรวมก็โอเค คิดว่าแบบ หลังๆมันอัดแบบ ฉากการรบ battle อะไรแบบรู้สึกว่ามันใหญ่มากนะ เหมือนพี่ออมเห็นแวบๆว่ามี ชาวอเมซอนมาด้วยนะคะ ฝั่งของ Wonder Woman มีแบบขี่ม้าอะไรมาเลยนะ ดูน่าสนใจแต่ที่แบบขัดตานะคะสำหรับพี่ออมมีอยู่2อย่างนะคะ อย่างแรกรู้สึกว่าไซบอร์กเนี่ยเขา มันยังดูไม่โอเคอ่ะ มันยังดูแบบ มันดูหลอกๆยังไงไม่รู้ อย่างที่หนึ่งนะคะ อย่างที่สองคือชุดของ Aquaman รู้สึกว่าทำไมเขาต้องแบบ ปกปิดอะไรมิดชิดขนาดนั้น คือเราเห็น Wonder Woman ยังแบบวับแวมวับแวมมั่งเลยใช่ไหม คือแบบชุดเขาอะถ้าเทียบกับคนอื่นนะคะ นี่คนอื่นที่ปิดกันอย่างกับไม่อยากจะเจอแสงแดดคือ นะ Aquaman เขาน่าจะแบบ โชว์บึกได้อะเพราะหุ่นเขาแบบโคตรเท่นะคะ ดูดีอะแต่แบบเราไม่ได้เห็นเลยแบบเกาะอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดนะ ตรงนี้คือขัดใจก็แต่ว่าโดยรวมที่ชอบก็คือรู้สึกว่าได้เห็น อะไรเยอะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้เห็นว่าเขาสู้ใคร ใครจะเป็นบอสใหญ่ ถึงแม้ข่าวจะออกมาแต่นี้คือเรายังไม่เห็นมีอะไรมา แบบให้เป็นตัวตัวแบบเป็นๆให้เราเห็นนะ โดยรวมพี่ออมชอบนะคะ คิดยังไงกันบ้างชอบอันนี้กันหรือเปล่า คือพี่ออมเท่าที่ดูเนี่ยรู้สึกว่ามันจะมี backstory ของแต่ตัวละครมาแทรกด้วยนะ ก็จะมี แฟลชนะคะ ที่ อยู่กับพ่อหรือใครเนี่ย ที่พ่อน่าจะอยู่ในคุกนะ แล้วก็มีตัวไซบอร์กนะคะ ไซบอร์กก็ พี่ออมนึกก่อนเมื่อกี้เห็นอะไร <laughs> ไม่รู้ว่ามีฉากหนึ่งที่เขาน้ำตาจะไหล แล้วก็มีฉากพวก Mother Box แล้วก็ Aquaman เองเราก็ได้เห็นฉากใต้น้ำนะคะ แล้วก็ได้เห็นเมียร่า ส่วน Aquaman เองนะคะ คนนี้ แบบบึกบึก <laughs> แล้วฉากเขาดูค่อนข้างจะ badass ดูเขาไม่ค่อยแคร์อะไรเท่าไหร่ใช่ไหมเราเห็นฉากในบาร์เราเห็นฉากที่ยืนอยู่บนรถ ของแบทโมบิลอะ สุดยอดอะแล้วรถแบทโมบิลนะ ถ้าคราวที่แล้วรู้สึกว่าปืนเยอะแล้วนะคะพี่ออมรู้สึกว่าอันนี้แม่งอัดเต็มมาแบบหนักกว่าเดิมอีกอะ คือแบทแมนเขาไม่ได้มาเล่นๆนะอันนี้มันเป็น battle ใหญ่นะคะ เอาตายกะเอาตายนะดูดีแล้วก็มี dynamic ที่ประมาณว่า แบทแมนนี่จะต้องมาร่วมงานกับหลายๆคนนะแล้วเขาก็แบบแค่ชั่วคราวนะร่วมทีมได้แค่ชั่วคราวก็ต้องมาดู dynamic แต่ละคนกันนะแต่ว่าสิ่งที่พี่ออมคิดว่า น่าจับตามองก็คือเนื่องจากมันมีตัวละครหลายตัวละคร แล้วเราก็จะต้องเห็นแบบ Great Battle เขาจะแบ่งเวลากันยังไงนะคะสำหรับคนที่อยากดูแบบ Battle ใหญ่ๆอะไรมันๆกับคนที่อยากได้มิติของตัวละครด้วยนะถ้าสมมุติว่ามันจะดำเนินเรื่องแบบปูไปซะ ชั่วโมงครึ่ง แล้วก็ค่อยมาอัดทีหลัง <laughs> เหมือน Power Ranger ก็อาจจะมีคนบ่นได้นะ แต่ถ้ามันแบบ Battle อย่างเดียวไม่ได้มีมิติอะไรลึกลงไปมันก็ดูแล้วมันอาจจะไม่กินใจนะคะก็ต้องมาดูกันต่อไปว่าค่าย DC เนี่ยหลังจากได้รับ feedback อะไรต่างๆนานามาแล้วเนี่ย ตรงนี้จะเอาไปแก้ไขอะไรได้บ้างนะคะแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาจะจัดการยังไงแต่เท่าที่รู้นะคะคือพี่ออมเอาใจช่วยหนัง DC อยู่นะเพราะพี่ออมรอคอยมากให้หนัง DC มันแบบ yes ใช่แล้วคือประกาศศักดาบ้างนะคะตัวเองมีแต่ตัวเจ๋งๆทั้งนั้นเลยโอเคยังไงคลิปนี้นะคะพี่ออมไปก่อนขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับคนที่บอกพี่ออมให้ react อันนี้นะคะ ไม่งั้นก็คงช้า <laughs> มีคนมาเตือนก็ขอบคุณมากๆโอเคค่ะแล้วทั้งหมดนี้นะคะก็คือ reaction ของ Justice League Trailer นะยังไงดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมไปดูคลิปอื่นๆของช่อง ช่องเราก็จะปล่อยคลิปใหม่ๆทุกสัปดาห์นะคะ เจอกันได้ที่ช่อง Mama Bear Studio ช่องหนังสำหรับคนรักหนังแล้วเจอกันค่ะ บาย